สวัสดีครับ เช้าตรู่ต้นสัปดาห์นะครับพี่น้องเปิดทำงานราชการจันทร์ที่ 17 กรกฎาคม 2566 อัปเดตสภาพอากาศและเส้นทางฝนกันครับ วันนี้ปริมาณฝนระดับหนักเลยนะฮะหนักหนักสุดในประเทศไทยของเรานั้น น่าจะอยู่บริเวณพื้นที่ที่ห่างไกลพายุไต้ฝุ่นนะครับ เหตุผลจากอะไรก่อนเราไปดูรายละเอียดกันมาอัปเดตทิศทางพายุตาลิมกันก่อนครับ โดยจากภาพที่ทุกท่านเห็นนะก็เป็นภาพถ่ายดาวเทียมแสดงการเคลื่อนไหวของพายุตาลิมนะฮะ ซึ่งเช้าวันนี้ได้ทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุ ระดับไต้ฝุ่น กำลังหมุนควงสว่านบริเวณทิศตะวันออกเฉียงเหนือของเกาะไหหลำในทะเลจีนใต้ตอนบนนะฮะ ด้วยความเร็วลมประมาณ 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ความกดใกล้ศูนย์กลางก็อยู่ที่ราวๆ 982 มิลลิบาร์นะฮะ ก็มีทิศทางเคลื่อนไปทางทิศตะวันตกค่อนไปทางเหนือมุ่งหน้าสู่อ่าวตังเกีย คาดหมายว่าจะขึ้นฝั่งในวันพรุ่งนี้นะครับพี่น้องวันพรุ่งนี้วันที่ 18 กรกฎาคมบริเวณชายฝั่งพรมแดนระหว่างเขตปกครองตนเองกวางซีประเทศจีนตอนใต้และก็บริเวณ ประเทศเวียดนามตอนบนนะมันก็อยู่ระหว่างพรมแดนนั้น ซึ่งอยู่เหนือเกาะไหหลำขึ้นไปนะฮะติดกับอ่าวตังเกียนั่นเองนะครับ จากนั้นก็จะเริ่มอ่อนกำลังลงตามฟอร์มนะครับพายุพอขึ้นบกมันก็เริ่มอ่อนกำลังลงตามลำดับนั่นเอง โดยลักษณะอากาศในวันนี้พี่น้องดูนะครับลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดด้วยกำลังอ่อนถึงปานกลางปกคลุมพื้นที่ประเทศไทยในภาคเหนือและอีสานตอนบน ทางตอนบนนี่พัดอ่อนนะครับ และก็พัดด้วยกำลังแรงถึงแรงมากเลยทีเดียวนะครับมากแรงมากๆในระดับ 55-60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไปนะฮะ ปกคลุมภาคกลางอีสานล่างตะวันออกและภาคใต้โดยทุกท่านจะเห็นว่าทรงการพัดของลมมรสุมนั้นวันนี้ฮะเริ่มยกขึ้นเล็กน้อยฮะพัดขนานขึ้นนะฮะไม่ได้หักหัวลงมากมายเหมือนเมื่อวานนะฮะ เหตุที่เป็นเช่นนี้เพราะก็ด้วยการที่ตำแหน่งของพายุทางด้านขวามือของพี่น้องนั้นนะ ก็เป็นตัวฉุดกระชากลากถูเหนี่ยวลังลมมรสุมเข้าหาขยับขึ้นไปนะฮะ ขยับขึ้นไปใกล้ฝั่งด้านบนนั่นเอง แม้ทรงลมมรสุมวันนี้ยังมีทิศทางยกตัวก็ยังไม่ค่อยดีนะตามไม่ได้เป็นทรงยอดนิยมสักเท่าไหร่แต่ด้วยความแรงนะครับพี่น้อง ความแรงของสปีดลมมรสุมในระดับฐานเมฆนะครับ มันไปเข้าเงื่อนไขความเร็วลมเนี่ยนะความเร็วลมเกิน26 นอตหรือ49 กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไปนั่นก็หมายถึงกระแสลมมรสุมที่พัดเข้าไปปกคลุมเนี่ย ปกคลุมทางพื้นที่ต่างๆเนี่ยเพียงแค่อาศัยพัดปะทะลมท้องถิ่นเท่านั้นก็สามารถทำให้เกิดการ ยกตัวของกระแสอากาศกลายเป็นฝนฟ้าคะนองขึ้นมาได้ ดังนั้นวันนี้นะฮะจะมีฝนเพิ่มขึ้นในพื้นที่แนวลมแรงนะพี่น้องโดยเฉพาะด้านรับลมอย่าง ภาคตะวันออกและภาคใต้นะฮะ ในขณะที่พี่น้องดูภาพถัดไปนะฮะเป็นทรงการพัดของกระแสลมบน ซึ่งเป็นลมคู่ขนานกับลมมรสุมนี่แหละครับยังคงพัดเป็นสองสายใหญ่ฝั่งขวาไหลเป็นแพใหญ่มาจากทิศตะวันออกเฉียงเหนือ และก็วงรอบของขอบพายุนะฮะเป็นส่วนใหญ่นะฮะเห็นไหมครับพี่น้องพัดสาดเข้ามา ส่วนฝั่งซ้ายก็เป็นทิศตะวันตกนะฮะพัดเป็นทิศตะวันตกไหลเข้าปกคลุมพื้นที่ภาคใต้เป็นหลักใหญ่ ซึ่งถ้าพี่น้องมองทิวลมมาตั้งแต่ต้นคลิปนะฮะที่ผมขึ้นภาพไว้ฮะก็จะเห็นว่า นอกจากสปีดลมมรสุมที่แรงแล้วนะฮะ และก็เข้าเงื่อนไขสร้างฝนโดยอัตโนมัติเนี่ยฮะ automatic แล้วเนี่ยฮะ ลมบนก็ยังคงช่วยประสานเป็นลมสองระดับนะฮะพัดเกี่ยวก้อยไปในทิศทางเดียวนะฮะซึ่งก็จะช่วยให้การยกตัวของฝนในภาคใต้ตอนบนและตอนกลางในวันนี้ ทะลุนะฮะทะลุขึ้นไปยังชั้น 5,000 เมตรคือในระดับลมบนนะฮะกลายเป็นฝนหนักถึงหนักมากได้นะพี่น้องซึ่งทางลมแบบนี้ เริ่ม ผมดูแล้วน่าจะเริ่มเกิดมาตั้งแต่เมื่อวานตอนเที่ยงแล้วนะฮะผมก็ได้โพสต์แจ้งเตือนพี่น้องไปโดยเฉพาะพี่น้องในจังหวัดพื้นที่ ในพื้นที่ของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ด้านล่างนะฮะอย่างอำเภอบางสะพานบางสะพานน้อยเนี่ยฮะ ให้เฝ้าระวังน้ำท่วมฉับพลันและก็น้ำป่าไหลหลากไม่ทราบว่าพี่น้องดูกันบ้างหรือเปล่านะก็ขอย้ำอีกทีก็แล้วกันครับ ในขณะที่ภาคเหนือและภาคอีสานในวันนี้ก็จะได้ฝนจากกระแสลมบนนำพาเมฆฝนจากขอบไซโคลนิกของพายุนะฮะเข้ามาตกในพื้นที่ โดยอีสานก็จะมีฝนมากกว่าภาคเหนือนะฮะเพราะว่าพื้นที่นั้นใกล้รัศมีของพายุมากกว่านั่นเองนะครับ เมื่อเป็นลักษณะเช่นนี้ตั้งแต่เช้าวันนี้ไปจนถึงเช้าวันพรุ่งนี้วันที่ 18 กรกฎาคม 2566 ภาคเหนือก็จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20-30 ของพื้นที่ตกส่วนใหญ่ได้บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ลำพูนน่านนะฮะ จังหวัดตากพิษณุโลกพิจิตรเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะฮะภาคอีสานก็จะมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ตกได้ส่วนใหญ่บริเวณจังหวัดหนองคายบึงกาฬสกลนครอุดรธานี นครพนมมุกดาหาร กาฬสินธุ์ขอนแก่นมหาสารคามร้อยเอ็ด ยโสธรอำนาจเจริญอุบลราชธานีศรีสะเกษสุรินทร์บุรีรัมย์ และก็นครราชสีมานะฮะโคราชบ้านเราเนี่ยครับ สำหรับภาคกลางก็จะมีฝนฟ้าคะนอง30%ถึง40%ของพื้นที่ตกได้บริเวณจังหวัดนครสวรรค์ชัยนาทลพบุรีสิงห์บุรีอ่างทองสระบุรีพระนครศรีอยุธยากาญจนบุรีสมุทรสาครสมุทรปราการนะฮะสำหรับพี่น้องกาญจนบุรีวันนี้ฝนน่าจะไปแรงแถวแถวทางด้านติดกับขอบตะนาวศรีนะครับเพราะว่าลมสองระดับพัดสาดเข้ามาเป็นทิศทางเดียวกันเช่นกันกับภาคใต้นะฮะพี่น้องลองดูนะครับแถบอำเภอไทรโยคทองผาภูมิสังขละอะไรแบบนี้ครับ ภาคตะวันออกก็จะมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ฮะตกส่วนใหญ่ได้บริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรีสระแก้วฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีและจังหวัดตราด สำหรับพี่น้องจังหวัดจันทบุรีและตราดฮะด้านล่างปลายแหลมนี่ก็เฝ้าระวังนะฮะเฝ้าระวังเพราะว่าน่าจะมีฝนพอๆกับ ทางพื้นที่ภาคใต้ด้านบนตรงประจวบนะฮะเพราะว่าแนวลมมันผ่านฮะโดยที่ภาคใต้ก็จะมีฝนฟ้าคะนอง40%นะฮะ ของพื้นที่ตกได้บริเวณจังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ระนองพังงาภูเก็ตกระบี่สุราษฎร์ธานีจังหวัดตรังนะฮะและก็จังหวัดสตูล ในขณะที่สป.ลาวเพื่อนบ้านจะมีฝนฟ้าคะนอง40%ถึง60%ของพื้นที่ ตกได้ส่วนใหญ่ก็แขวง เวียงจันทร์บริคำไซคำม่วนสวรรณเขตสาละวันเซกองจำปาสักและอัตตปือคลื่นลมในทะเลนะครับพี่น้องวันนี้ คลื่นสูงนะครับสำหรับประเทศไทยของเราอ่าวไทยคลื่นสูง 2-3 เมตรโดยที่อันดามันคลื่นสูง 2-4 เมตร เรือเล็กนะครับพิจารณาจอดด้วยนะครับสวัสดีครับ